เรื่องพรานสนล่าลิงผี เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานแล้ว เรื่องมีอยู่ว่า วันนั้นพรานสนได้ออกไปล่าสัตว์ ในป่าแห่งหนึ่งที่เขาว่ากันว่า ป่าแห่งนี้มีสัตว์มากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ พรานสนก็ได้ออกเดินทางเข้าป่าไป เพราะป่าแห่งนี้พรานส่วนใหญ่ก็เข้ามาล่ากัน แต่ก็เป็นพรานเก่าที่เคยร่ำเรียนวิชามา ถึงจะมาล่าสัตว์ในป่าแห่งนี้ ส่วนพรานใหม่ๆจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาในป่าลึกแห่งนี้สักเท่าไหร่ เพราะกลัวอันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็น หรือสิ่งลี้ลับต่างๆ แล้วพรานสนก็ได้ออกไปล่าสัตว์ หมายว่าจะล่าสัตว์เอาตอนกลางวัน เจอสัตว์ไหนก็เอาสัตว์นั้น ไม่รอนั่งห้างในตอนกลางคืน เพราะ เพราะพรานสนก็ได้เดินหาสัตว์เพื่อจะล่าอยู่ทั้งวัน แต่กลับไม่พบสัตว์ที่มีขนาดใหญ่สักตัว มีแต่เสียงนกร้อง แล้วก็ป่าที่แปลกๆ พรานสนก็เดินมุ่งหน้าเข้าป่าไปเรื่อยๆ ก็หวังว่าจะได้ไก่ป่าหรือเก้งกวางอะไรประมาณนี้ แต่พรานสนที่เดินมาทั้งวันกลับไม่พบแม้แต่ร่องรอยของสัตว์ป่านี้เลย เดินมาทั้งวันแล้ว จนเย็นพรานสนเลยตัดสินใจเดินกลับบ้าน ในขณะที่เดินกลับบ้านนั้นพระอาทิตย์ก็เริ่มลับขอบฟ้าแล้ว ความมืดก็เริ่มเข้ามา แต่พรานสนก็เดินมุ่งหน้ากลับเข้าหมู่บ้าน แต่ในจังหวะนั้นเองพรานสนได้เหลือบไปเห็น ใบไม้กับกิ่งไม้ขยับไหวไปมา พรานสนเลยยกปืนขึ้นเล็ง แล้วก็เหนี่ยวไกไปในทันที จังหวะนั้นเองก็โดนเข้ากับอะไรบางอย่าง แล้วก็หล่นตุ๊บลงมาที่พื้น พรานสนเห็นอย่างนั้น เลยเดินเข้าไปดู แล้วก็พบกับลิงตัวหนึ่งที่นอนแน่นิ่งอยู่ พรานสนก็ได้เดินเข้าไปใกล้ลิงตัวนั้น ลิงตัวนั้นกลับลุกขึ้นมายืน แล้วจ้องมองที่พรานสนอย่างโกรธแค้น พร้อมแยกเขี้ยวใส่พรานสน แล้วลิงตัวนั้นก็ยืนจ้องพรานสนอยู่อย่างนั้น ตาแดงน่ากลัวมาก พรานสนที่เห็นแบบนั้นก็ยืนตกใจอึ้งอยู่พักหนึ่ง ก่อนคืนสติกลับมาได้ พรานสนก็ได้ยกปืนเพื่อจะยิงอีกครั้ง ลิงตัวนั้นก็รีบปีนต้นไม้หนีวิ่งไปตามกิ่งไม้ พรานสนก็ยิงไปทันที ก็โดนลิงอีกครั้ง ลิงตัวนั้นก็หล่นลงมาดังตุบ พอพรานสนเดินเข้าไปใกล้ มันก็หนีขึ้นต้นไม้อีกครั้ง พรานสนก็ยิงอีก ยิงจนลิงหล่นลงมาที่พื้น แล้วก็ขึ้นต้นไม้ต่อ วิ่งเหมือนเดิม เหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น พรานสนที่เห็นท่าไม่ดี ถ้าตามยิงไม่ไปอยู่แบบนี้ คงไม่ถึงบ้านแน่ๆ นี่มันไอ้ผีลิง มันหลอกอยู่อย่างนี้แน่นอน พรานสนเลยตัดสินใจเดินกลับเข้าหมู่บ้าน ไอ้ลิงผีตัวนั้นกลับกระโดดกิ่งไม้ตามมาอีก พรานสนก็หันปืนไปยิงอีกเช่นเคย จากตามล่ามาเมื่อกี้กลายเป็นถูกตามหลอกเอาคืน พรานสนก็ยิงหล่นอีกเหมือนเคย ทีนี้มันหล่นไปแต่กลับขึ้นมาอีกหลายตัว ไล่ตามพรานสนอย่างไม่หยุดหย่อน พรานสนก็หนีไปยิงไป ด้วยเสียงปืนดังก้องป่าเลย จนเวลามันก็เริ่มดึกลงทุกที ลิงจากตัวเดียวที่ทีนี้มันก็เริ่มมาเป็นฝูงเลย จนปืนทำอะไรมันไม่ได้แล้ว เพราะมันเป็นลิงผี ยิงเท่าไหร่มันก็ไม่ตาย ยิงตกจากต้นไม้ทีไรมันก็วิ่งขึ้นมา วิ่งไต่ไล่ตามมาอีกเหมือนเคย จนตอนนี้ฝูงลิงผีเริ่มมาใกล้กับพรานสนมากขึ้นแล้ว พรานสนไหนตอนนี้รีบวิ่งหนีกระซึกกระเซิง จนกระสุนก็ใกล้จะหมด กลับเข้าหมู่บ้านให้ไว แต่ทว่าฝูงลิงที่ตามมามันจะถึงพรานสนอยู่แล้ว พรานสนไม่รู้จะทำยังไง จึงหยิบเศษจีวรที่หลวงพ่อให้ไว้ พกติดตัวมาด้วย เลยหยิบออกมาจากย่าม แล้วพันไปที่กระบอกปืน แล้วรีบยิงใส่ลิงผีทันที ทีนี้ได้ผล ลิงผีที่โดนกระสุนเข้าไปก็หล่นตุบ แล้วก็เริ่มหายไป พรานสนก็ยิงเข้าไปอีก พวกฝูงลิงผีก็เริ่มทยอยหายไป จนพรานสนก็ใกล้ถึงทางเข้าหมู่บ้าน แล้วมาลิงผีก็เริ่มหายไปเรื่อยๆ จนพรานสนมาถึงหมู่บ้าน ลิงผีก็หายไปจนหมด พรานสนที่กลับเข้าถึงหมู่บ้านก็หอบแหกๆ แล้วก็บ่นว่าเกือบแล้วเกือบเอาชีวิตไม่รอด ดีนะที่มีจีวรของหลวงพ่อช่วยไว้ แล้วพรานสนก็รีบกลับเข้าบ้านทันที